สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูฟองอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูฟองจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้เรื่องอาหาร แต่อาหารเราก็เรียนกันไปแล้วนี่ วันนี้ครูฟองจะพาเด็กๆ ไปเรียนเรื่องอาหารทั้ง 4 ภาคของประเทศไทยเลยนะคะ เด็กๆ ว่ามีอาหารอะไรกันบ้าง แต่ก่อนที่เราจะไปเรียน คุณครูฟองจะพาเด็กๆ ไปร้องเพลงกันก่อนค่ะ เพลงอะไรนะ ถ้าเด็กๆ อยากฟังแล้วไปฟังกันเลยค่ะ เพลงนั่งรถไฟ นั่งรถไฟ ไปทางเหนือและทางใต้ เหนือถึงเชียงใหม่ ใต้ไปประดังเบซา ทางซ้ายตะวันออก ก็ไปถึงอรัญ ทางอีสานถึงอุบลและหนองคาย นั่งรถไฟ ไปทางเหนือและทางใต้ เหนือถึงเชียงใหม่ ใต้ไปประดังเบซา ทางซ้ายตะวันออก ก็ไปถึงอรัญ ทางอีสานถึงอุบลและหนองคาย เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เพลงของครูฟอง เด็กๆ ได้ไปหลายจังหวัดกันเลยใช่ไหมคะ และวันนี้คุณครูฟองจะพาเด็กๆ ไปรู้อาหารของแต่ละภาคกันค่ะ
ภาคเหนือค่ะเด็กๆ ภาคเหนือจะไม่นิยมใส่น้ำตาล เพราะความหวานจะได้มาจากผักจากเนื้อต่างๆ และก็คนเหนือนะคะจะปรุงรสเค็มนำนิดหน่อย อาหารก็อย่างเช่น แกงฮังเล ขนมจีนน้ำเงี้ยว ขนมจีน น้ำมะเขือส้ม ข้าวซอย แล้วก็ไส้อั่ว แคบหมู แล้วก็อาหารที่อร่อยนะคะของภาคเหนือ คุณครูฟองเนี่ยชอบกินมากๆเลยค่ะ ก็คือน้ำพริกหนุ่มค่ะเด็กๆ เห็นอาหารก็หลายอย่างแล้วครูฟองอยากจะบอกว่าภาคเหนือเนี่ยทำอาหารลำแต๊ๆเลยเจ้า ภาคอีสานนะคะ คนจะนิยมทานเผ็ด อาหารจะมีรสเค็ม เพราะว่าใส่ปลาร้า แล้วก็ข้าวนะคะ คนอีสานชอบกินข้าวเหนียวค่ะ เมนูที่ครูฟองอยากจะแนะนำให้เด็กๆรู้จักก็คือ ส้มตำ ลาบ ซุปหน่อไม้ ไส้กรอกอีสาน หม่ำ ถ้าเป็นอาหารพื้นเมืองของภาคอีสานนะคะ ก็จะมีไข่มดแดง จิ้งหรีด ตั๊กแตน ดักแด้ แมงกุดจี่ และสัตว์อื่นๆตามธรรมชาตินะคะ ครูฟองเคยลองแล้ว มันแซ่บอีหลีเลยเด้อ ภาคกลาง รสชาติของอาหารจะไม่เน้นไปทางใดทางหนึ่ง แต่จะเน้นให้มีความกลมกล่อม มีรสเปรี้ยว รสเค็ม รสหวาน รสเผ็ด ไปตามชนิดของอาหาร อาหารของภาคกลางก็เช่น ผัดไทย แกงเผ็ดเป็ดย่าง ต้มยำกุ้ง ห่อหมกปลา แกงมัสมั่น เด็กๆเคยทานไหมคะ ครูฟองเคยไปทานมาแล้ว อร่อยมากๆเลยค่ะ อาหารภาคใต้ค่ะ จะมีรสจัด จะหนักไปทางเผ็ด เค็ม ความเค็มนะคะก็จะได้จากกะปิ น้ำปลา น้ำบูดู รสเปรี้ยวนะคะก็จะได้จากมะนาว มะกรูด มะม่วง ส้มแขก อาหารของภาคใต้ที่ขึ้นชื่อนะคะ ข้าวยำ แกงไตปลา คั่วกลิ้ง ผัดสะตอใส่กะปิ ต้มส้ม ครูฟองก็ลองไปทานมาแล้วค่ะ ร่อยจังฮู้
และวันนี้คุณครูฟองก็จะต้องไปแล้วนะคะ วันพรุ่งนี้เรามาพบกันใหม่ คุณครูฟองจะพาเด็กๆไปทำอาหาร ถ้าเด็กๆอยากทำพรุ่งนี้เรามาทำพร้อมกันนะคะ